องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสนามกีฬาสุรกุลเพื่อรองรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี 2555 เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2554 เวลา 9 นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายอาซินอารามเมธาพงษาที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไกลวุฒิขุมบานรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสนามกีฬาสุรกุลเพื่อรองรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ในปี 2555 ณ ห้องประชุมแหลกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสำหรับการประชุมในครั้งนี้เนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้รับการถ่ายโอนภารกิจความรับผิดชอบดูแลสนามกีฬาสุรกุลซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนวิจิตรสงครามอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อดำเนินการบริหารจัดการสนามกีฬาสุรกุลโดยกำหนดนโยบายการวางแผนการดำเนินงานและแนวทางการปรับปรุงพัฒนาสนามกีฬาสุรกุลประกอบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้รับมอบหมายจากจังหวัดให้รับผิดชอบฝ่ายสถานที่แข่งขันและฝ่ายพิธีเปิดปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนมีนาคม 2555 แต่ในปัจจุบันสนามกีฬาสุรกุลยังขาดความพร้อมในด้านต่างๆอาทิไฟสปอตไลท์ส่องสนามกีฬาสุรกุลชำรุดดวงโคมบางดวงดับการปรับปรุงระบบเสียงอัฒจันทร์และเก้าอี้หนังชมการแข่งขันกีฬาห้องน้ำเป็นต้นซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงให้มีความพร้อมในการใช้งานจึงได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสนามกีฬาสุรกุลเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าสำหรับการประชุมคณะบริหารจัดการสนามกีฬาสุรกุลเป็นการรวมหารือการดำเนินการปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุลให้มีความพร้อมในการรองรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 28 ในเดือนมีนาคม 2555 นี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในฐานะที่เป็นผู้ดูแลสนามกีฬาสุรกุลได้สำรวจความพร้อมของสนามกีฬาพบว่าสนามกีฬาสุรกุลยังขาดความพร้อมในด้านระบบไฟและระบบเสียงซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อสร้างความพร้อมของสนามกีฬาสุรกุลให้มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะใช้ในการแข่งขันกีฬาต่างๆซึ่งจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2554